สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะมีมาเสนออีกแล้วครับผมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมนะมาเข้ามาแล้วครับผมนะ Kawasaki Z900 SE นะครับคันนี้ปี 2017 นะ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผมนะรถสวยๆเลยของแต่งคือเยอะมากครับผมนะมาเรามาไล่ของแต่งกันเลยครับผมชิวหน้านะครับแต่งมานะไม่รู้นะแต่งมาเปล่านะแต่งมานะอันนี้ก็แต่งมานะครับผมในครอบ มือเบรกมือคลัตช์นะครับผมที่ปิดกระจก โอ้ครบเลยนะที่ปิดกระปุกน้ำมันเบรกกระจกปลายแฮนด์ กันสะบัดไฮเปอร์โปร โหสวยๆเลยครับผมนี่ครอบ บังโคลนหน้าคาร์บอน สวยครับคันนี้นะสวยๆนะของแต่งเนี่ยเป็นมี น็อตไล่มานะเป็นบางที่นะครับผมนะ นี่สวยๆเลยครับผมนี่ แล้วก็ตีนนี่ก็ใส่มา ครอบ หลังคาร์บอนก็ใส่มาอีกโหท้ายสั้นคือครบเลยครับผมคันนี้นะรถสวยๆเลยเนี่ยท่อเป็นปลายดาบนะ นี่ สวยๆเลยครับผมยางเนี่ยเสียดายนะมันแตกแล้วครับนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้2เส้นเลยนะยางหน้าหลังเลยเปลี่ยนให้เป็นของ Maxxis นะ 6,000 7,000 กว่าบาทเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่สดๆร้อนๆเลย นี่ท้ายสั้นสวยๆเลยครับผมแล้วก็มี ครอบแท้งนะนี่ใส่มา คือครบหมดเลยครับนะ สวยๆเลยครับผมนะ รถปี 2017 นะครับผมนะ Kawasaki Z900 SE นะคันนี้นะสีน้ำเงินเทาเลยนะนี่สวยๆเลยครับผมใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับ มาฟังราคากันหน่อยนะครับผมนะราคาเงินสดนะครับผม Kawasaki Z900 ราคาเงินสด 145,000 บาทนะ จัดไฟแนนซ์ 150,000 บาทถ้วนเลย สวยๆเลยครับปี 2017 ของแต่งคือเยอะนะของแต่งเป็นหมื่นอ่ะ นี่ของแต่งเป็นหมื่นเลยครบๆเลยนะ สวยเลยครับผมนะไม่เยอะด้วยนะครับนะ นี่แฟริ่งก็ สวยๆเลยมีขนแมวนะตามการใช้งานเนาะ เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆใครไม่ซีเรียสนะ นี่สวยๆเลย คอท่ออะไรก็ใสๆเลยนะนี่คอท่อใสๆเครื่องสวยๆนะเครื่องสวยนะครับนะ ดู ตาแมวยังใสกิ้งเลยนะท่อเป็นฟูเลยนะครับนะนี่ทำเป็นฟูมาเลย ทั้งแท่งเลยนี่ยาวเลย เสียงเพราะนะครับแล้วก็แต่หอยโข่ง นี่ครบๆเลย นี่ stopper นะครับนี่ stopper สวยๆเลยนะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะกุญแจ2ดอกครบเลย นี่กุญแจ 2 ดอกครบ รถสวยๆเลยนะ นี่ Kawasaki Z900 SE นะครับผมนะ มีตัวธรรมดา 1 คันนะ Z900 ดิ สีเทาแดงนะโครงแดง ใครที่สนใจก็คันไหนก็ทักแชทได้เลยนะครับผมนะ รถสวยๆเลยครับผม ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะ ฟรีก็ฟรีจริงนะผมนะ ไม่ต้องกลัวนะ กล่องส่งทุกคันนะครับ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ เช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างนะทำงาน 100% เลยนะ ผมเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างนะครับ คันนี้นี่คือ น้ำหล่อยงหล่อเย็นน้ำมันบงน้ำมันเบรกเช็คให้หมดทุกอย่างเปลี่ยนใหม่นะน้ำหล่อเย็นเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะสวยๆเลย นี่ สวยๆโช้คข้างหลังก็สวยๆเลยนะนี่ มีถักนะ ลืมให้ดูนะนี่ปั๊ม ข้างหลัง Brembo นะครับ ข้างหลัง Brembo ขาของRSC นะ สวยๆเลย คือได้ไปนะคันนี้นะผมว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอะของแต่งคือครบแล้วอะนะมีครบๆเลยของแต่งกระสบงกระสบัดกระจกปลายแฮนด์ ครบเลยเบาะก็หุ้มมาใหม่นะเบาะหุ้มมาใหม่นะ นี่ สวยๆเลย อ่ะโอเคนะครับผมนะนี่สวยๆเลยมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 กว่าโล 27,000 กว่าโลนะไม่เยอะนะ นี่สวยๆเลยครับผมนะฟังเสียงท่อกันหน่อย อ่ะโอเคนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมสนใจคันไหนก็ทักแชทได้เลยครับ Kawasaki Z900 SE ปี 2017 นะครับคันนี้นะ นี่สวยๆเลยครับผมขอบคุณครับ